สบายดีป้าลุง กินฮ็อนด็อกน้ำเมฆน้อยเด้
สบายดีจ้าปะลุง
ออืม
อ่าแทงปากได้
กินฮ็อนด็อกเด้อ ฮ็อนด็อกน้ำเมฆน้อยเด้ออ่ะกินกินกินซื้อฮ็อนด็อกมาให้ตาเมฆนางลุงกิน
ยังยังบอก
กิน
อืมอยากเข้าบ้านเดียว
อย่าข้าวบาดเดียว โอ้ยก็คอยกินนะกว่า เนี่ย
อ้าวคายออก
ไม่อยากข้าวบาดเดียวบาดนี้เห็ดข้าวบาดเดียวบ่ได้ กินอย่างนี้กว่า กินจะดีนะกว่าลูก กินมันจบมันงามนะกว่ากินหยังก็ได้คันบ่อยากก็ยาซะปะ
อืม
อืมกินขนมอีหยังพอมันจะซื้อขนมอีหยังมาให้กิน
อันเค้ก
อิ่มขนมบ่จัก
อืมแม่ครับเขากินกับมะนาว
หืม
แม่ครับ
เออเมฆบ่ได้กิน เออเมฆนอนตอนน่ะฮะ
อืม
เออ เออคนตีนเพิ่นก็ดำดำตีนบ่ใส่เกิบ
น้ำอยู่เหรอ เหยียบนั้นเหยียบได้ปะ
อย่าลิ้นมันสิแทง บ่ได้ไม่แหลม เอ้า อืม
พอแล้ว
หันหันหันแล่นหันจะได้ล้มฮะ บ่แล่นแล่นยังไว้แค่ล้ม นั่งกินดีๆมานั่งกินนี่ดีๆไว้ เอาอย่าไปตีได้มือนักแต่แท้ได้หันเจ็บได้หัน ตบข่อยบ่จะเจ็บนะ มาปองลง เอาเอาเอา เอาเลยเจ้าใจบ่ฮู้เด้อ เออข้าวอันนี้ ใจบ่ฮู้เด้อบ่เอาเด้อแบบนี้เด้อ เจ็บได้เฮ็ดนั่นน่ะ มือเจ้านั่นนักเท่าใดแห้งเท่าใดตีหันตีแม่แม่ยังเจ็บ เอาแบบนี้บ่กินบ่ตัวแดงๆนี่
อืม
เปลี่ยนเอากินตัวแดงๆเอา อืม ทอดใหม่ๆยังยังห่อนอยู่ พัดลมใส่เย็นหน่อยได้เนี่ย
อืม
ลมเป่า ต้องคนอื่นไว้แต่บ่ได้หย่ำด้วยบ่อันนี้นะ
อืมผักหวาน
เออ หย่ำนึกว่าต้องคนอื่นโหลดบ่
มันอื่น
เออขี้ข้านหย่ำ ฮะ หย่ำสองสามบาทอื่นเลย ข้าวอื่นยำกิน โหดแต่เรียกกระโดดแต่เมฆ
คนเฮาหยำเป็นสิบเถื่อ
อืม
อันนี้หยำสองสามเถื่ออื่นละ มาเบิดละ
จะตีแม่ก็อย่าเห็ดในนั้นก็ลูก อ่ะ อืม อืม
ไปหากดมันเกิดเขา
แกงหน่อไม้เพิ่นบ่กินเพิ่นคือบ่กินแกงหน่อไม้แต่ข้อยคิดว่าเพิ่นอิ่มขนมได้ อุ้ยกัดหันมือ ลืมซื้อนะ เพิ่นเอ้ยให้ขี่ไปซื้อ เพิ่นหมดยังหมดบ่ยังอันหนึ่งบ่
เอาหนึ่ง
อันนั้นจะไปซื้อแล้ว ฮ้อนก็ฮ้อน อ้าวก็อ้าวโพดต้องฮ้อนมาอ้าวแท้ อย่ากระโดดคำแล้วก็ยังฮ้อนอยู่บ่มีหัดลม สงัดติ้ง
เหนียว
เบิ่งข่าวทางไทยหลินสงกรานต์กะตีกันขากระดึกกระถึกเนาะพี่น้องอู้เป็นตาย้านอันตราย
แล้วเป็นหยังกัน
กินบ่
กินใช่ไหม
กินแม่กว่า
เขาเปลี่ยนเสื้อแล้ว
กินเลย
สบายดีเด้อจ้าหางกะหลิดน้ำแล้วกิน
พากันไปหดน้ำ
หดน้ำทากระแป้งว่า
หดน้ำผู้บ่าวทาแป้งผู้บ่าว
กินซุ้มหนาก็ฮะ เอาหาหนังเป่งหน้าให้เขา โคตรหัวเขาเขาโคตรแต่รถย้ายเขา รถน้อยเขาบ่โคตร
ถ้าซิโน่เขาก็หดแต่ผู้บ่าวผู้สาวผู้สาวก็หดรถจักรผู้บ่าวมาเขาก็หด ผู้ชายก็รถจักรผู้สาวมาเขาก็หดจอดแล้วก็หดทาแป้ง อืม เขาขี่มาเขาก็จอดรถก็หดแต่บ่ได้จอดให้หดจุดดี
ตั้งใจแบบไปรวมตัวกัน
จอดให้หดจบดีหดจบโคตรงามบ่ได้สาดโลโลเลเลขออนุญาต หดน้ำขออนุญาตทาแป้ง
เอาได้แล้ว
อืมมันก็เป็นของงาม
ดาวค่ะ นางดาวหาเราว่าเราแป้งเย็นไปทาใส่ตาเขาซะ เขาแสบตา
แซ่บแล้วแป้งเย็นอย่าเอาแป้งเย็นเอาแป้งธรรมดาหรอวะ แป้งธรรมดาแหละค่ะเพื่อจะเอาแป้งเย็น แป้งเย็นก็แสบตาแล้ว อืม มันเลยอาบน้ำ
เป็นไปนอนกระโดดไปเลย
อาบเราและอาบบัดสินอนจังอาบแล้วก็เข้าห้องเงียบเลย
อืม
บ่เข้าอาบดอก อาบให้ก็ยังบ่นอนเมื่อคืนน่ะก็จนดึกถึงนอน
เพื่อ
ขึ้นขี่ขึ้นโค้งข่อยเซยข่อยก็เฮ็ดเซยข่อยก็เฮ็ดคือข่อยนอนข่อยก็เฮ็ดหลับตาเซยอืม เพิ่นก็เว้าผู้เดียวเพิ่นขี่โค้งข่อย สุดท้ายมาก็รับเองแน่ บ่มีไผเว้านำ มันเก่งปานใด
นี่กวนเว้นนี่เพิ่นรับอ่าเขาบ่สนใจเพิ่นเด้อค่ะอ่าเขาสนใจนำมะนาวที่เพราะว่ามะนาวเพิ่นหาหิว
อืม
หิวอยู่หาเขาป้อนเค้กเพิ่น
อืม
เด้ครับเพิ่นดูดนมกินแล้วก็หลับเลย
อืม อ่ะ
ฮะ
มา
บ่กินบ่
อิ่มบ่ มันก็ดองแห้งก็แห้งแต่แค่ดองฮะ
เดี๋ยวก็มาแหละ
ดองโลดดองอันนี้ฮะ คือดองโตะนั่นติยันมันตกลงละแข้งหักฮะ
ดอกอันนี้ย่านมันหลุดนะ
สูง
ฟังเสียงคือมันสิหลุดตลอดเวลา
ฮะ เจ้ากินหรือบ่ บ่อยากบ่
ไปก่อนเนาะ
บ่อยากก็ยาเจ้าอย่าไปสนเพิ่นบ่อยากก็อยากกินโลดเจ้า
บ่อยากอะ
มากินเองเพิ่นดอก เพิ่นอยากอะเด้ อะเด้เพิ่นลงมาเองเพิ่น เพิ่นไม่ได้บังคับเพิ่นได้ตามใจเพิ่นได้เจ้าอันนี้ อืม อยากเพิ่นลงมาเอง
เริ่มหมดละ
กบห้องแอบแอบแอบเลยกบห้อง นั่งอยู่บ่กบในอ่างแล้ว กบห้องในอ่างนั่งอยู่บ่
เอาอยู่
อืม
มันยาก
กบ ห้อง
กบห้องอยู่ไส
อ่าง
อ่างบ่ทวันเราเลี้ยง
อืม มา มามา อ้ำ
มากับห้องเพื่อน
ใครตูก็เป็น
แถมเด้อ เราไปกวนเขา
มาเด้อออกมาเด้อ
ส่งยามแลงว่าสิไปส่ง
ออกมาเด้อมาเด้อ
อย่าเพิ่น
อย่าไปวนนะสั่งมันเถอะ ออกมาลูกออกมามากินนี่
เจ๊เจ๊
มาเลยแม่มานามากินฮอนดอกนี่ลูกมาแม่ กินฮอนดอกมา ออกมา มา มามานา กินนะบ่
เอามีคนเบิ่งเด็กน้อย
อืมอืม
เป็นอะไร
อืมอืม เขาไปเลยไป
เออ
เอาแม่เอามันเล่นนะก่อน
ไอ้สิมาเปิดออกเปิดเข่าในได้ลูกยุ่งนี่นะ เออ
มาไหม มากินนี่
เอาสิอยู่ก็อยู่อยู่ก็อยู่อันนี้
อยู่แล้วได้ยังกินอยู่
อยากมายืนเป็นนั่น
หลอกไปรถออกมาหลอกไปตัว
กันประตูนี่ มันนะมันสิหายนะหลอกยังไง
มันบ่ให้ มันใครบ่ได้คือจบ
อันนี้ กูปิดแอร์ไปก่อน
มันไปโลดสัก
โอ้ยโอ้ยอันนี้เป็นอะไรเนี่ย
อืมตีนแบบดอก
กินข้าวกับอะไรคุณยาย
อืมตีนแบบดอกถือบอล
ได้กินข้าวกินซื้อฮอนดอกมาให้
พาเด็กน้อยเฮ็ดคลิป
นางลุงให้ตาเมฆกินกินฮอนดอก
ไปเฮ็ดคลิปให้แย่ไปเร็ว
ได้กินข้าว
ทำงานก่อนทำงานก่อน
มาแม่มาหน้ามากินบ่
มาได้กินว่า
ยืนไกลแท้
มาไปกินให้ยายลุงมาเมื่อไหร่
ตีนสนุกไหม
ไม่สู้ ไม่สู้
อืม
กินอยู่บ่นี่มานะ
คนลาว
มานะเอ้ยกินอยู่บ่นี่
แล้วก็คนลาวแล้วสัญชาติอเมริกา
กินอยู่บ่นี่ ฮะ
ใช่ไหม
มาฝรั่งเนี่ย
กินบ่
No.
No
No.
แม่
No.
no
กับอีกี้ผัวอีกี้
เออบ่กินยา no แล้วก็ no
พี่น้องมันกับผัวมันแล้วกับแม่มันหาคน
นั่งตักลง
no แล้วก็ no
หาคนแต่อีน้อยๆอีร้านมัน
บ่กิน no เอ้ย
นั่นนั่นก็ไปส่งเขาน้ำมันเมือง
นางดาราน้อย
เติมน้ำมันเราเติมน้ำมันให้ เราถูก เราสิเป็นนาที วันเสาร์
นางมาหน้าน้อย
ไปบอกว่าถ้าไปนะไปเสาร์อาทิตย์อีกเสาร์อาทิตย์หน้านะกูจะว่าง ว่างลูกเออเออเสาร์อาทิตย์อีกสี่หามื้อเราก็เมื่อแล้ว
อะไรล่ะ จะได้ไปเบิ่งดู
กี้ไปอยู่อยู่ แล้วก็มือ บอกมันไปส่งแล้วมันสิไปส่ง
หืม คิดแล้วก็แล้ว
ไปบอกแล้วว่าเอาเฮ้ยต้นสิเมื่อเมื่อมือนะ
สิบเอ็ดแล้ว
เมื่อมืออื่น
เอาลูกอ่ะ
ไปส่งเด้อ
มามามา
ตัวสิตามเมื่อแล้วตัวตามเที่ยว
อ่ะคลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้ อยายก็ซื้ออันฮอนดอกมาให้ตาแม่น้องลุงกินโอเคบายบาย